เศรษฐศาสตร์เนี่ยไม่ใช่เกมที่รัฐเป็น developer หรือเป็น จี เอ็ม ในเกมนี้ และเราก็เป็นผู้เล่นอีกคนหนึ่งซึ่งอาจจะมี influence ไม่มากเท่า แต่ทีเนี้ยคือเรากำลังเล่นในเกมเนี้ยแล้วเราจะไม่รู้เลยเหรอว่าว่าเกมนี้มันเล่นยังไง รู้ไว้เพื่อที่เราจะอธิบายได้ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับเราอ่ะมันเกิดขึ้นมาเพราะอะไรทำไมมันจะเป็นเช่นนั้นใช่ไหม
ในมุมมองของอาจารย์ขิงอะค่ะ เห็นว่าทำไมเราต้องรู้เรื่องเศรษฐศาสตร์
นั่นสิใช่ไหมกลับไปที่ที่พี่ชาเกริ่นตอนแรกก่อนที่จะถามพี่ซุปใช่ไหมว่าทำไมเราไม่ปล่อยให้เศรษฐศาสตร์เป็นเรื่องของคนฉลาดฉลาดหรือคนที่มีอำนาจกำหนดนโยบายเป็นคนที่เขาใส่ใจกันใช่ไหมเอาจริงๆแล้วนั่นคือส่วนที่ผมไม่เห็นด้วย <laughs> อย่างรุนแรงที่สุดเพราะว่านั่นคือสิ่งที่เราจะสัมผัสได้เนาะสำหรับตัวผมมันเป็นอย่างนั้นสัมผัสได้จากการเรียนเศรษฐศาสตร์ในการศึกษาภาคบังคับอ่าเราก็จะได้เรียนเศรษฐศาสตร์กันแค่ตัวหรือสองตัวในในช่วงระยะเวลามัธยมหกปีเนี่ยเราจะได้เรียนไม่เกินสองเทอมหรอกแล้วเราก็จะเหมือนกับถูกบอกว่าเศรษฐศาสตร์คือเรื่องของการทำความเข้าใจและการเลือกใช้นโยบายเออแล้วเราก็จะสงสัยว่าแล้วคุณจะมาสอนให้เด็กม.ปลายเลือกใช้นโยบายทางเศรษฐศาสตร์ได้ยังไงเป็นใครใช่ไหม อ่าเขาก็จะบอกว่าเศรษฐศาสตร์คือเรื่องของการใช้นโยบายการเงินนโยบายการคลังเพื่อที่จะกระตุ้นหรือชะลอเศรษฐกิจเพื่อให้ไม่ให้มันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้อะไรเงี้ยจริงๆแล้วนั่นมันก็เป็นส่วนหนึ่งนั่นมันก็เป็นส่วนหนึ่งแต่ว่าเศรษฐศาสตร์จริงๆมันไม่ได้ ว่าด้วยเรื่องพวกนั้นเสียอย่างเดียวเศรษฐศาสตร์คืออะไรก่อนเหมือนที่พี่สุพูดเรื่องเกมใช่ไหมอ่าสำหรับมุมมองผมอะถ้าถ้าเปรียบเศรษฐศาสตร์เป็นเกมเนี่ยเศรษฐศาสตร์เนี่ยไม่ใช่เกมที่รัฐเป็น developer หรือเป็น จี เอ็ม ในเกมนี้อย่างมากสุดที่รัฐเป็นได้ก็คือเป็นผู้เล่นที่มีอิทธิพลในเกมอาจจะเลเวลสูงมีทรัพยากรเยอะแล้วก็อาจจะมีอิทธิพลในการจัดสรรทรัพยากรในในเกมนี้ได้และเราก็เป็นผู้เล่นอีกคนหนึ่งซึ่งอาจจะมี influence ไม่มากเท่าแต่ทีเนี้ยคือเรากำลังเล่นในเกมเนี้ยแล้วเราจะไม่รู้เลยเหรอว่าว่าเกมนี้มันเล่นยังไงใช่ไหมผมลองเปรียบเทียบเป็นสมมุติว่าเราเป็นสิ่งมีชีวิตสักประเภทหนึ่งเป็นตัวอะไรก็ได้ที่อาศัยอยู่ในป่าใช่ไหมเราก็อาจจะไม่ได้ไม่ได้เป็นคนก็ได้นะแต่ว่าอยู่ในป่านั่นแหละแต่เป็นตัวอะไรก็แล้วแต่คุณชอบนะถามว่าความรู้อะไรที่สำคัญที่สุดสำหรับคุณในการที่ใช้ชีวิตอยู่ในป่าคุณก็ต้องรู้เกี่ยวกับป่านั้นถูกไหมแล้วแล้วถามว่าต้องต้องรู้ลึกแค่ไหนมันไม่ต้องลึกมากขนาดนั้นหรอกคือแบบคุณไม่ต้องไปรู้หรอกว่าใต้ดินยี่สิบเมตรมันเป็นหินอะไรหรือว่าแบบว่าผ่าเข้าไปในต้นไม้ต้นใหญ่ต้นนั้นแล้ววงปีมันมีกี่วงปีแล้วมันบอกอะไรเราบ้างไงอะมันไม่ต้องรู้ขนาดนั้นแต่ว่าคุณก็ต้องรู้เรื่องพื้นฐานที่จำเป็นต่อการเอาชีวิตของคุณในป่านี้เช่นว่าผลไม้ที่มันกินได้เนี่ยมันขึ้นอยู่ตรงไหนตรงนี้มันมีรังมดอยู่นะอย่าไปเหยียบนะอะไรเงี้ยหรือว่าแบบไอเห็ดหน้าตาแบบนี้อย่าไปกินมันนะกินแล้วจะตายอะไรเงี้ยเออคุณก็ต้องรู้เรื่องพวกนี้แม้คุณก็จะมั่วๆซั่วๆแล้วคุณก็จะตายไปแบบงงๆใช่ไหมแล้วตัดภาพมาที่ ชีวิตของเราในปัจจุบันนะเราไม่ได้อาศัยอยู่ในป่าเราเป็นคนใช่ไหมอาศัยอยู่ในสังคมแล้วเราก็ participate กันในตลาดอาจจะเสรีหรือไม่เสรีก็แล้วแต่แต่ว่าเราต่างคนต่างทำสิ่งที่เราถนัดและนำมาแลกเปลี่ยนกันและความสัมพันธ์เชิงเศรษฐกิจอย่างเงี้ยมันก็คือสิ่งที่เศรษฐศาสตร์พยายามจะอธิบายอันนี้ยังไม่ได้พูดถึงว่าเป็นออสเตรียนหรือไม่ใช่ไหมแต่ว่าโดย concept ของวิชาเศรษฐศาสตร์ไม่ว่าจะสำนักไหนอ่ะมันคือการมุ่งอธิบายความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจของผู้คนและหน่วยต่างๆในสังคมระบบเศรษฐกิจดังนั้นอ่ะถ้าเกิดว่าเราอาศัยอยู่ในระบบเศรษฐกิจแล้วเราไม่รู้เรื่องอะไรเรื่องเศรษฐกิจเลยเรื่องเศรษฐศาสตร์เลยเวลามันมีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นกับเราเราก็จะงงว่ามันเกิดขึ้นได้ไงคุณก็ไม่เข้าใจว่าทำไมค่าแรงมันจึงอยู่ราคาเท่านี้ทำไมมันเพิ่มมากกว่านี้ไม่ได้ใครเป็นคนที่กำหนดค่าแรงกันแน่ทำไมราคาข้าวของถึงเป็นเช่นนั้นเช่นนี้ใครเป็นคนกำหนดราคาข้าวของกันแน่หรือทำไมเงินที่คุณใช้มันถึงมีแนวโน้มที่จะมีมูลค่าลดลงเรื่อยๆพวกนี้เป็นสิ่งที่เศรษฐศาสตร์สามารถตอบได้ซึ่งเศรษฐศาสตร์แต่ละสำนักก็อาจจะมีมุมมองหรือ mindset ในการตอบคำถามพวกนี้แตกต่างกันไปการศึกษาเศรษฐศาสตร์ก็สำหรับหลายๆคนอย่างอย่างผมอะไรเงี้ยผมก็ศึกษามาบ้างหลายๆอย่างคละเคล้ากันไปแล้วก็อาจจะเป็นความเห็นส่วนตัวก็ได้แต่ว่าผมมองว่าจากที่ศึกษาเศรษฐศาสตร์ออสเตรียนมาเนี่ยผมคิดว่ามันสามารถที่จะอธิบายความเป็นจริงของโลกใบนี้ได้อย่างมีเหตุมีผลมากที่สุดในความเห็นผมและมันก็เป็นกลุ่มขององค์ความรู้ที่ให้ประโยชน์กับชีวิตผมมากกว่าเศรษฐศาสตร์สายอื่นเราก็เลยใช้มันในการดำเนินชีวิตในชีวิตประจำวันอยู่และนั่นคือเหตุผลเนาะรู้ไว้เพื่อที่เราจะอธิบายได้ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับเราอ่ะมันเกิดขึ้นมาเพราะอะไรทำไมมันจึงเป็นเช่นนั้นใช่ไหมแล้วก็สามารถที่จะใช้มุมมองทางเศรษฐศาสตร์เนี้ยในการตัดสินใจเรื่องราวต่างๆในชีวิตประจำวันได้ชีวิตเราแต่ละวันตัดสินใจเรื่องต่างๆทั้งน้อยทั้งใหญ่เนี่ยเป็นหมื่นๆครั้งแล้วก็ในเมื่อเราบอกว่าเราอาศัยอยู่ในระบบเศรษฐกิจใช่ไหมถ้าตีความอย่างแคบเศรษฐศาสตร์มันก็อยู่กับเราแบบแปดชั่วโมงไหมเพราะว่าส่วนใหญ่เราก็ทำงานกันแปดชั่วโมงใช่ไหมบางคนอาจจะมากกว่านั้นน้อยกว่านั้นก็แล้วแต่แต่ว่าถ้าตีความอย่างกว้างเนี่ยจริงๆแล้วมันอยู่กับเรายี่สิบสี่ชั่วโมงด้วยซ้ำเอ่อเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นอะไรนะเราทำงานแปดชั่วโมงแต่ว่าตอนพักเที่ยงเราก็ออกไปกินข้าวอันนี้ก็เศรษฐศาสตร์ขากลับเราเดินทางเราจะซื้อรถส่วนตัวหรือว่าเราจะใช้รถสาธารณะอันนี้ก็เศรษฐศาสตร์แม้กระทั่งตอนที่คุณหลับอยู่การตัดสินใจของคุณในอดีตที่เลือกซื้อเตียงทำไมถึงเลือกซื้อเตียงรุ่นนี้มันก็เศรษฐศาสตร์เพราะเศรษฐศาสตร์มันก็อยู่กับเรายี่สิบสี่ชั่วโมงไม่ว่าคุณจะตื่นหรือจะนอนใช่ไหมเราต่างตัดสินใจสิ่งต่างๆตลอดเวลาแล้วก็รับผลจากการตัดสินใจนั้นและถ้าเรารู้เรื่องเศรษฐศาสตร์ผมเชื่อว่าเราจะสามารถตัดสินใจเรื่องราวต่างๆในชีวิตของเราได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น
ใช่